สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์นะครับ workout routine นะครับสำหรับการเล่นนะครับกล้ามแขนนะครับที่สำคัญนะครับซึ่งทำให้แขนของเราเนี่ยสามารถที่จะใหญ่ได้นะครับแล้วก็สวยงามได้นะครับนั่นก็คือกล้ามเนื้อ tricep นั่นเองนะครับซึ่งเราจะเล่นทั้งหมด 6 ท่าด้วยกันนะครับท่าละ 12 ครั้งนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลยครับครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ exercise แรกนะครับก็คือ Diamond Push Up นั่นเองนะครับซึ่งผมนะครับจะใช้นะครับเป็นบาร์ไม้นะครับเพื่อ challenge ตัวเองนะครับสำหรับใครที่ไม่มีบาร์ไม้สามารถที่จะทำกับ floor นะครับทำกับพื้นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมจะใช้บาร์ไม้จับเป็นแบบ single grip แบบนี้นะครับซึ่งจะมีความท้าทายมากๆนะครับแล้วก็ฉีกขาไปนะครับด้านข้างแบบ straddle แบบนี้นั่นเองนะครับก็ทำทั้งหมด 12 ครั้งนะครับลุยเลยครับ เกร็งท้องเกร็งลำตัวนะครับตลอดเวลา แล้วก็ balance ที่มือของเรานะครับ ครับผม Diamond Push Up นะครับก็ทำกับบาร์นี่คือ Challenge นะครับ Challenge ตัวเองมากๆนะเพราะเราต้อง balance นะครับตัวเองเนี่ยไม่ให้เหวี่ยงนะครับซ้ายขวาตลอดเวลานะครับก็เดี๋ยวไปต่อท่าต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือ Diamond Skull Crusher นะครับก็ให้เรานะครับหาที่นะครับที่สูงกว่านะครับสูงกว่าระดับพื้นนะครับอาจจะความสูงเนี่ยยิ่งสูงนะครับจะยิ่งง่ายนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นมาระดับแบบเตี้ยหน่อยนะครับก็จะยากกว่านั่นเองนะครับวิธีทำนะครับก็คือให้เรานะครับวางมือนะครับไป แบบนี้นะครับเป็น diamond นะครับ แล้วก็ลงไปนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดกลับขึ้นมานะครับก็จะโดนเนี้ยบริเวณเนี้ยเยอะมากๆนะครับ triceps นะครับก็เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับทั้งหมด12 ครั้งนะครับ ครับผม ก็ ยากนะครับเอาเรื่องนะครับสำหรับ Diamond นะครับ Skull Crusher นะครับก็สำหรับใครนะครับที่นะครับทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันยากเกินไปนะสามารถที่จะ หาอะไรนะครับที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะง่ายกว่านะครับแล้วก็ สามารถที่จะทำนะครับได้เลยนะครับก็หาที่ที่มัน ยืนได้หน่อยนะครับแล้วก็ กดนะครับไปแบบนี้นะครับ มันก็จะง่ายกว่านะครับพอสมควรนะครับก็ลอง หาโต๊ะก็ได้นะครับถ้าใครเก้าอี้ยากไปก็หาโต๊ะก็ได้มันก็จะระดับมันก็จะสูงกว่านะครับก็เดี๋ยวไปต่อ ท่าต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือ close tricep extension นั่นเองนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะกลับมาทำที่พื้นเหมือนเดิมแล้วนะครับก็คือให้ตั้งท่าเหมือนดันพื้นนะครับ เป็นท่าแพลงนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่ามือเนี่ยจะประกบชิดกันนะครับเป็นไดมอนด์นะครับเป็นคล้ายๆรูปหัวใจแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาขายื่นไปเป็นแพลงนะครับ ซึ่งความยากอยู่ที่องศานะครับของการเล่นยิ่งถ้าเราเข้าไปใกล้อย่างเงี้ยแล้วก็กดขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็จะยิ่งยากนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เขาเรียกว่าเป็น beginner นะมาฝึกใหม่ๆก็สามารถขยับให้มัน ไกลหน่อยนะครับระยะมันก็จะไม่เยอะนะครับก็ เนี่ยมันก็จะไม่เยอะมากก็สามารถที่จะทำได้นะครับอย่าง ไม่ทรมานมากเขาพูดงี้ดีกว่านะครับก็เดี๋ยวทำกันเลยนะครับ12 ครั้งนะครับ ครับผม close นะครับ tricep extension นะครับก็เป็นท่าที่ดีนะครับในการที่เราจะเล่น นะครับ tricep กล้ามหลังแขนนั่นเองนะครับก็ถ้าใครนะครับที่ ทำแล้วรู้สึกว่าคือมันจะมีฟอร์มนะครับที่คนชอบทำกันนะครับแล้วก็ฟอร์มเสียนะครับนั่นก็คือ เวลาที่เราทำอย่าไปลงนะครับลงแค่ด้านบนนะครับเหมือน ลงแค่ด้านบนตัวมันไม่ได้ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนปั๊มแค่ด้านบนอย่างเงี้ยโดยที่ลำตัวเนี่ยมันไม่ได้ลงตามระดับเดียวกันนะครับก็จะ เขาเรียกว่าไม่ perfect form นะครับท่าไม่สวยนะครับก็ลองปรับระยะให้มันง่ายขึ้นนะครับโดยที่ยังคีปตัวให้ขึ้นลงได้ตลอดนะมันก็จะได้กล้ามเนื้อที่บริเวณ core body นะครับหรือว่าลำตัวของเราด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปต่อ ท่าต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือท่า bench dip นั่นเองนะครับ bench dip นะครับก็คือให้เรานะครับหานะครับเก้าอี้ก็ได้นะครับหรือว่านะครับระยะที่อยู่ประมาณ ตรงต้นขาของเรานะครับประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครที่ รู้สึกว่ามันยังยากเกินเนี่ยก็สามารถที่จะ เอาอันที่สูงได้อีกนะครับ bench dip ก็จะเป็นท่าที่เราเห็นได้บ่อยนะครับ ทำจับไปแบบนี้นะครับแล้วก็ลงนะครับ เพื่อขึ้นมานะครับเกร็งตัวนะครับเกร็งลำตัวตลอดเวลานะครับหายใจเข้าออกนะครับ12 ครั้งครับ ครับผม bench dip นะครับทุกคนจะสังเกตได้นะครับทีสุดท้ายผมจะชอบที่จะโฮค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นมานะครับก็เป็นอะไรที่ challenge เรานะครับแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปต่อท่าต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือ pseudo pump นั่นเองนะครับก็ครั้งนี้นะครับเราจะกลับมาทำที่ฟลอร์นะครับที่พื้นเหมือนเดิมนะครับวิธีวางมือนะครับก็คือให้วางนะครับมือด้านข้างนะครับ ปกติเราดันพื้นเราวางแบบนี้ใช่ไหมแต่รอบเนี้ยเราจะวางเป็น grip ด้านข้างเพื่อป้องกันนะครับการบาดเจ็บนะครับบริเวณข้อมือนะครับนั่นเองนะครับ วางลักษณะเหมือนดันพื้นปกติเลยนะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วนอนลงไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็พยายามนะครับเก็บศอกนะครับบีบสะบักนะครับ บีบหมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดัน ขึ้นมานะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ ลงไปนอนใหม่นะครับ แล้วก็ดันขึ้นมา แบบนี้นะเป็นเล็บนะครับพยายามขึ้นสุดนะครับลงสุดตลอดเวลานะครับก็เดี๋ยวทำกันทั้งหมด12 ครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ ลุยเลยครับ ครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครนะครับที่ทำอันนี้นะครับแล้วรู้สึกว่ายากเกินไปนะครับสามารถที่จะใช้นะครับนี่เข่านะครับในการที่จะช่วยนะครับในการทำนะครับอาจจะลีนลงไปนะครับลีนไปข้างหน้านะครับแล้วก็ยังใช้เข่าช่วยอยู่นะครับลงไปแบบนี้นะครับตอนขึ้นก็ขึ้นมานะครับ โดยที่เรายังใช้เข่านะครับช่วยอยู่นะครับก็เป็นวิธีฝึกที่ดีนะครับ อีกเลเวลหนึ่งก็คือสามารถที่จะ กดขึ้นแบบ full นะครับก็คือตอนลงโดน knee ช่วยนะครับเอา knee ช่วยนะครับ แล้วก็ พอตอนที่จะขึ้นก็คือขึ้นพยายามให้ สุดตัวนะครับตอนลงก็ใช้เข่าช่วยเพื่อรับน้ำหนักก่อนนะครับก็ นะครับดีทั้งสองแบบนะก็เป็น progression ที่ดีนะครับในการที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำแบบ full แบบที่ผมทำตอนแรกได้ นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปต่อ ท่าต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือ knee tricep across extension นะครับ เราจะทำกับพื้นเหมือนเดิมนะครับก็คือให้เราเนี่ยวางมือ across นะครับแบบนี้นะครับ กลับกันนะครับโดยที่เรายังใช้ knee นะครับเข่านะครับช่วยอยู่นะครับพยุงน้ำหนักข้างล่าง up ไอ lower body ของเราไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ขึ้นมาแบบนี้นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ12 ครั้งครับ ตอนลงก็เก่งต้านสู้ด้วยนะครับ ครับผม นี่ tricep across นะครับ extension นะครับก็สามารถที่จะฝึกแบบนี้ได้ก่อนนะครับโดยเป้าหมายของการฝึกนะครับก็คือการทำแบบ full นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้เข่าช่วย นะครับแบบนี้ นั่นเองนะครับ ก็ ลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับ tricep นะครับ extension นั่นเองนะครับซึ่งเราต้องเล่นต่ออีกนะครับประมาณ 3-4 เซตนะครับอันนี้แล้วแต่กำลังนะครับแต่ละคนนะครับว่าความสามารถเท่าไหร่นะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มเซตไปเรื่อยๆนะครับเป็นการเพิ่ม volume นะครับในการ training นะครับก็จะทำให้ tricep เนี่ยสามารถที่จะใหญ่ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเข้ายิมเลยนะสามารถที่จะเล่นได้ที่บ้านนะครับที่ไหนก็ได้นั่นเองนะครับก็ให้เล่นนะครับแบบนี้นะพักระหว่างท่านะครับ30 วินะครับถึง1นาทีนะครับแล้วก็พักระหว่างเซตเนี่ย2นาทีนะครับก็ ลองไปทำตามกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้านขวานะเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับคอนเทนต์เจ๋งๆนะครับแล้วก็ workout ดีๆนะครับที่ทุกคนสามารถที่จะทำตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไป follow IG ของผมนะครับton.peera นะครับทุกคนจะได้นะครับดูภาพการออกกำลังกายสวยๆนะครับแล้วก็คอนเทนต์การออกกำลังกายที่ผมย่อมาให้นะครับทุกคนสามารถที่จะ swipe left นะครับเพื่อเลื่อนดูนะครับแล้วก็ save เพื่อกดไปทำตามกันได้เลยนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปหน้าเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ